มาอีกแล้วมาอีกแล้วพ่อใหญ่คำผานเรียกว่ามีมาเป็นระยะระยะเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคอมเมนต์แบบนี้พี่น้อง
ผู้ใดล่ะ
ล่าสุด เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิงจะไม่ทนมีการตั้งคำถามยายเจ้าไปอยู่ไสมาจ้ะเพิ่นว่า
อืม
อ่ะสืบเนื่องมาจากทางด้านของเพจฮักน้องอุ๋งอิง เอฟ ซี เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นได้มีการเอาคอมเมนต์นี่ล่ะมาให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้เบิ่งแล้วก็ได้อ่านไปพร้อมๆกันว่าซั่นเถาะ
ครับ
มีคนเข้าไปคอมเมนต์ในเพจของเพิ่นนี่ล่ะหลังจากที่ได้มีการนำคลิปหรือรูปภาพของลูกสาวหลาน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงไปลงในเพจของเพิ่น
อืม เมื่อนั่นตัวนี้
แล้วมีคุณยายพยาผานไปคอมเมนต์
เมื่อ เมื่อปิดฤดูกาลอืม
อ่าแล้วมีคุณยายไปคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะก็
เจ้าคือหูว่าย้ายเอา
เอาก็นี่เด้ยายเจ้าไปอยู่ไสมาจ้ะเพิ่นว่านี่เด้
คำว่าย้ายนี่ตีบ่แม่นว่าคนสูงวัยอย่างเดียวเด้
อืม เอาข่อยก็บ่ได้ว่าเพิ่นสูงวัยแต่ข่อยหมายถึงว่ายายยายจังซี่แหมพยาผาน
อ๋อ อืม คำว่าย้ายนี่ซุมื้อนี่เขาใส่สำหรับแทนตัวผู้หญิง
เออ
อืม
เอาจังใดก็ตามล่ะเพิ่นว่ายายเจ้าไปอยู่ไสมาจ๊ะบอสโจเพิ่นก็ฮักเท่ากันทุกคนล่ะค่ะคิดดีทำดีสิ่งดีๆก็จะตามมาจ้าว่าซั่น
อืมอืม อืม ครับ
สืบเนื่องมาจากนี่ล่ะคือจังแอดมินหน่อยเว้าเนาะพี่น้องเนาะหลังจากมีการนำคลิปหรือรูปภาพของลูกสาวหลาน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงลงในเพจของเพิ่นแล้วมีคอมเมนต์พยาผาน
อืม
คอมเมนต์เข้าไปว่าจังใด เอฟ ซี แฟนคลับคือพากันเดือดหลายแท้ว่าจังซี่พี่น้อง
อืม
ต่อไปสิมีคนมาเข้าวงบอเพิ่นว่าเพราะไม่เอาใครเลยอวยแต่นางแบบเท่านั้นใครโง่ก็มาสิมาแค่ไม้ประดับวงเท่านั้นอัดเพลงกะอัดให้แต่นางแบบจะให้ฉันไปดูสาวน้อยเพชรบ้านแพงฉันยังบ่ไปเลยสู้วงไม่บ่แม่นวงไม่เด้พี่น้องที่เพิ่นพิมพ์สู้วงไม่ล่าสุดไม่ได้การดูแลเอาใจไว้เสมอภาคไม่อวยใครเกินหน้าเลยรักลูกน้องเท่าเทียมกันต้องบอสบิ๊กเพิ่นว่า
อืม อืม อืม
ทำถูกต้องได้เสมอกันลำเอียงเห็นชัดมากอวยอยู่คนเดียวคนอื่นร้องแทบตายก็ไม่มีพวงมาลัยเงินเลยอายคนต้องไปเอาเงินเก็บไว้ในธนาคารเอามาทำมาลัยคล้องคอของตัวเองโอ้ยคอมเมนต์ผู้เดียวบ่พอลากผู้นั้นดึงผู้นี้เขามานำฮอดยากฮอดทางด้านของบอสบิ๊กพร้อมให้ผานสิอ่านโดยสรุปพยาผานก็คือเพิ่นเขาไปคอมเมนต์ว่าต่อไปนี่สิมีผู้ใดอยากเข้ามาวงนำบ่เพราะว่าอีหยังเพราะว่าบอสโจนี่บ่เอาผู้ใดเอาตั้งแต่ลูกสาวเจ้าของเอาตั้งแต่น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงจังสี่แม้ผู้อื่นมากก็แค่เป็นไม้ประดับวงเท่านั้นละจังสี่แม้
อืม อืม อืม
อ่าผู้อื่นมีพวงมาลัยให้มาไล่นี่ตั้งแต่ลูกสาวล่ะน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงศิลปินผู้อื่นบ่ให้มาไล่ว่าซั่น
อืม
บาทที่นี่เป็นจังไดสำหรับประเด็นมาลัยเนาะพี่น้องเนาะประเด็นมาลัยนี่หลายๆคนเข้าใจเด้
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับเข้าใจมาลัยไม่ใช่หน้าที่ของผู้บริหารของหัวหน้าวงที่สิได้มีการให้กับลูกทีมลูกวง ในวง
อืม
ผู้บริหารมีหน้าที่คือหางานแม่นบ่อ่าหางานแล้วก็นี่ล่ะคิดงานเฮ็ดจั่งซั้นเฮ็ดจั่งซี้เฮ็ดจั่งใดจั่งสิมีเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานติดต่อวงของเจ้าของเพื่อลูกทีม
อืม
ลูกวงสิมีงานทุกมื้อว่าซั่นเถาะ
ครับ
ส่วนมาลัยนี่มันเป็นเรียกว่าเป็นความรักที่ เอฟ ซี แฟนคลับมีต่อศิลปินคนนั้นๆ
แล้วว่า
ฮักผู้ใดเพิ่นก็ให้ผู้นั้น
แล้วว่านั่นอันน้องอุ๋งอิ๋งเอาเอาเอาเงินฝากจากของมาเฮ็ดมาไล่เอาเอง
บ่แม่นหมายถึงว่าผู้อื่นอ่าพอตั้งแต่เห็นน้องอุ๋งอิ๋งได้มาหลายๆผู้อื่นก็เลยไปเอาเงินฝากในธนาคารของเจ้าของนี่มาเฮ็ดมาคล้องคอเจ้าของจั่งซี้แหมอ่าอวยอยู่คนเดียวคนอื่นร้องแทบตายก็ไม่มีพวงมาลัยบ่มีพวงมาลัยเงินเลยอายคนอืมเพิ่นว่าต้องเอาต้องไปเอาเงินเก็บไว้ในธนาคารเอามาทำมาลัยคล้องคอตัวเองนะ
โอ้ อืม มันคือหูดีแท้ล่ะ
ข้อยก็งงนำลาวเด้อบัดนี้อ่านไปอ่านมาหมายถึงเราหมายถึงผู้ใดหมายถึงน้องอุ๋งอิ๋งเอาเงินเก็บหรือว่าผู้ผู้ใดเอาเงินเก็บเอาก็สร้างแล้วเถอะ
อืม
สรุปก็คือนี่ล่ะพี่น้อง
อืม
แต่คำว่านางแบ้นี่คือว่าตำใจข่อยแห้งเลยพ่อใหญ่ผาน
แม่นอีหลีคำกะนั่งสองคำกะนั่ง
ตำใจแห้งคือ
อืม
จั่งใดล่ะสิว่าจั่งใดข่อยก็บ่มีคำสิเว้าอะ
บ่บ่ อิจฉาบ่หรือจังใดเออคำว่านั่งแบ้นี่แหม
อ่าบัดทีนี้ อืม
นั่งนี่มันหนักเด้นั่งละแบ้อีกต่างหาก
นาง อืม
ซึ่งคำแทนโตว่าอ่าแบ้แบ้นี่สิมีศิลปินผู้เดียวเท่านั้นล่ะ
อืม
ในเมืองไทยนี่คือน้องอุ๋งอิ๋ง
บ่ สมัยนี้ยังมีคนคนใช้คำว่าสรรพนามว่าอ่า
นั่ง
นางอยู่บ่ซั้นดอก
นั่งแบ้
นางจั่งซี้มันเป็นภาษาโดนแล้วเดะพ่อใหญ่ผานนางนั่นนางนี่อิหยังซี้แหมคุมื้อนี้เขาคำนี้บ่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 
อืม คำว่านั่งนี่หมายถึงมันเหยียบเด้
ข้อยว่าแม่นแม่นแม่นเขา
มันมันเป็นคำเว้าที่เหยียดไกลๆเด้
มันบ่อยู่ในสารระบบแล้วเดะข้อยว่าคำว่านางนี่มันบ่น่าสิเอามาใช้แล้วเดะ
แล้วก็ แล้วก็บ่คือคนธรรมดา
ในยุคที่เรียกว่าความเจริญ
อืมบัดทีนี้
ความเจริญ
เอฟซีแฟนคลับเห็นเป็นจังไดว่าจังไดเนี่ยข้อยสิมาตอบ
อ่ะ
เอฟ ซี แฟนคลับเด้บัดทีนี้
อ้าวเจ้าสิอ่านหรือข้อยสิอ่าน
บ่เจ้าอ่าน เจ้าอ่านคอมเมนต์ข้อยสิตอบให้พี่น้องฟัง
บ่ข้อยข้อยสิอ่านได้บ่ล่ะพ่อใหญ่ผานโอ๊ยข้อยแฮ่งเป็นคนจิตใจบอบบางอยู่ข้อยสิอ่านได้บ่ล่ะ
อืมๆอ่ะเริ่มจากคอมเมนต์แรก
เอาเอาคอมเมนต์ซอฟต์ๆก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
เอา
<coughs> ว่าจั่งซี้
อืม
พี่บ่ามาแต่ไสอีกปสดมากเลยรับยาช่องสามด่วนพ่อใหญ่ผาน
หมู่นี่ช่องสามเอาบ่อยู่ดอก
อันอันนี้คือซอฟต์ๆอ่ะ
อืมอืมพูดละ
บางคนก็บอกว่า
จิตเวช
อ่ายายนี่ใส่สมองส่วนใดคิดน้อ
อืม บอกพี่น้อง
อืม ว่า
แล้วบ่มีสมอง
อันแนวจั่งซั้นติพ่อใหญ่ผาน
อืม
อ่าบางคนก็บอกว่ามันแล้วแต่บุญวาสนาแต่ละคนตอนน้องยังบ่มาบอสแกก็ปั่นทุกคนแต่ก็บ่ดังอ่าเท่ากับน้องแข่งอิหยังก็แข่งได้แต่แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งบ่ได้
อืม อันนี้กรณีเฮ็ดเพลง
อืม
อืมข้อยสิบอกเจ้า
ว่าจั่งใด
เจ้าไปหลบอยู่หลืบใดศอกหลืบใดมา
ว่า
ช่องสาวน้อยลำเพิ่นอินดี้นั่นมันบ่ได้มีตั้งแต่เพลงน้องอุ๋งอิ๋ง
มีหลายคน
พระเอกวัดศิวดล
อืม
เออผู้ใดแน่
นางเอกสูสายใย
เออ
อ่านางเอกป๋อมแปม
อืม
อ่าผู้ใดอีกล่ะ
โอ้ย หลากหลายคนหน่อย
น้องมานะเพชรบ้านแพง
พูนน่ะ
มีหลายๆคนเนาะพี่น้องเนาะน้องโซเฟียจังสิ
น้องโซเฟีย เออ แล้วเป็น
อืม
ลี่ยุสอกหลืบได้มา
คือจังเอฟ ซี แฟนคลับเพิ่นว่านั่นล่ะเพิ่นก็ดันสุคนอยู่สุคนอยากให้ดังอยากให้เด่นอยากให้ดีหมดสุคนนั่นล่ะ
อืม
แต่ว่าขึ้นอยู่กับบุญกับวาสนาของแต่ละคนขึ้นอยู่กับ เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่นสิให้ความฮักความหอมความรักเป็นสิ่งที่บังคับกันไม่ได้พะยะผาน
อืม
แม่นบ่ล่ะบ่แม่นว่าย่างไปเจ้ามักข่อยแน่เด้อจังซี่มันก็บ่แม่นความรักเกิดจากจิตใจแล้วแต่ว่าผู้ใดสิมักผู้ใดจังซี่แหมมักผู้ใดเพิ่นก็ให้มาลัยผู้นั้นหน้าที่การให้มาลัยไม่ใช่หน้าที่ของหัวหน้าวงแม่นบ่อ่าก็คือมันเป็นมันเป็นความรักจาก
แม่น อืม
เอฟ ซี แฟนคลับที่จะมอบให้กับศิลปินคนนั้นๆว่าซั่นซะพะยะผาน
อืม อืม แล้วสิบอก มาไล่น้องอุ๋งอิ๋งเด้อ
อืม
บ่มีดอกมาไล่ทิพย์อืมเศร้าคิดไปได้เลยเขาเฮ็ดบ้าน
อ่า
เขาซื้อรถซื้อล่า เงินฟงเงินฝาก เจ้าคิดว่ามันสิทิพย์มาแตะมองใด
อืม
อืมคิดได้แหมมีสมองบ่คันบ่มีก็เว้ย
อ่ะ บางคนก็บอกว่ากลับหลุมไปเลยจ้ายายเพิ่นว่าบ่รู้เรื่องเลยอิจฉาเด็กน้อยอ่าปัญญาจุดๆๆบอกเพิ่นว่าอ้าวอ้าว
เนาะสู้เนาะ อืม อืมกลับถือบ่คันกลับบ่ถือมาเอาเงินค่ารถน้ำข่อย
จั่งใด อืม
หลุมนั่นเอา
อ่ะ
สรุป
สรุปก็คือตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถ่ายละครพญาผาน
อืม
อืมเดินหน้าต่อไม่รอแล้วนะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตอนนี้ถ่ายละครแม่นบ่เป็นละครของช่องวันสามสิบเอ็ดไปกับบอสโจสามมื้อสามคืนแล้วพญาผาน
อืม อืม พูน พูน
ตอนนี้อยู่ทางอยู่ตอนนี้อยู่ทางกรุงเทพแม่นบ่สามวันตั้งแต่เจ็ดแปดเก้าติ
ดังบ่ครับ เออ อืม
ฮอดมื้ออื่นแม่นบ่
หมอลำ
อืมไปถ่ายละครพร้อม
สิมีจักกี่คนที่ได้ถ่ายละคร ถามแหน่
อืม
คิดแหน่แหมอย่าสะให้ผมมันบังความคิดหลาย
อ่ะ
โอ้มันกูจะด่าคือไม่ยายงเด้
แนวนี้
ยายงเราด่าดีด่ามวนเนาะอืมเอาจังซั่นล่ะพี่น้องสรุปแล้วก็คือ
อ้าว อ่ะก็เรียกว่า มีให้เห็นเป็นระยะระยะเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคอมเมนต์แบบนี้แต่ว่าทุกครั้งที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเจอคอมเมนต์แบบนี้
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับก็สิออกมาปกป้องว่าซั่นเถาะออกมาอ่าค่อยตอบแล้วก็มาแต่ทางใดก็คือกลับไปทางนั้นจังซี่แหมบางคนก็บอกว่ากลับหลุมเดิมจังซี่เนาะอ้าวก็ว่ากันไปพะยะผานเป็นจังใด
อืม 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 แม่น หึ
เป็นจังใด
โมโห
โมโห
อืม
นี่ของชั่วนี่พะยะผาน
นี่หยังอีกเดี๋ยวนี้
ฝาก เอฟซี แฟนคลับเนาะพี่น้องเนาะคายอ้อวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์อืมทุกโรงภาพยนตร์พี่น้องสิบเจ็ดกรกฎาคมซึ่งล่าสุดในทางด้านของบอสโจเพิ่นเว้าแล้วสำหรับรอบสื่อพยาผานวันที่สิบห้าเต็มทั้งสองโรงพยาบาล
อืม อืม
ที่นั่งเต็มอะยะเลยก็คือตอนนี้เฮาต้องรอวันที่สิบเจ็ดวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ถ้าไปเบิ่งพร้อมกัน
อืม
เป็นจังได
รอบ รอบวันที่สิบห้านี่เป็นรอบสื่อมวลชนบ่
เป็นรอบสื่ออืมเป็นรอบสื่อเนาะพี่น้องเนาะอ่ะวันที่สิบเจ็ด
อืมอืม อยู่ที่เดอะมอลล์บางกะปิ
มีสองมีสองโรงบอกเพิ่นว่าเต็มทั้งสองโรงอ่ะก็ดีใจนำละกะมารอลุ้นละกะส่งกำลังใจสำหรับภาพยนตร์คายอ้อหลายๆคนบอกว่าอำนวยอวยพรขอให้ทะลุพันล้านสิเป็นจังใด
อืม
ต้องรอติดตามแม่นบ่
นับถอยหลังเลย
นับถอยหลังเลยอาจังสันเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปอีกหนึ่งเรื่องราวนำมาฝากพี่ตอนน้องบ่ซีเรียสพี่น้องเอามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังซื่อๆว่าซั่นเถาะแบบนี้ก็ยังมีอยู่จังซี่แหมบางคนก็บอกโอ้ยเหงือดไหลเขาไปฮอดไสแล้วว่าซั่นเถาะอาจังสันเนาะพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
อืม อืม สวัสดีครับโอ้ท่านลงอยู่ได้เลย